พญานาคท่านนี้มีวิมานอยู่ในป่าหิมพานต์ ท่านได้ใช้ทิพยจักษุมองมาที่โลกเห็นท่านผู้มีบุญท่านหนึ่ง พอมีคุณสมบัติที่จะบวช ในกองรบกองพันสถาปนานี้ได้ จึงได้หายแวบตัวจากวิมานมาขดตัวอยู่รอบๆเตียงท่านผู้มีบุญท่านนี้ จากนั้นก็โน้มส่วนศีรษะเข้ามาใกล้ๆ ด้วยความเลิฟ และก็บอกข่าวบุญให้กายละเอียดฟังว่ามันมีการบวชเข้าพรรษา ที่วัดพระธรรมกายนี่นะการบวชนี้มีคุณอย่างไรจะมีผลบุญอย่างไรเพื่อให้ กายละเอียดของผู้มีบุญนั้นเกิดความปลื้มปิติ รู้สึกอยากบวช อย่างนี้นะจ๊ะ